พี่สื่อมวลชนทุกท่านด้วยนะคะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานในวันนี้ค่ะ กับงานแถลงข่าวการจัดกิจกรรมมหกรรม วิถีวัฒนธรรมปทุมธานีค่ะดิฉันเบลล่านะคะชาละครมากมาย ภาพยนตร์มากมายถ่ายทำที่จังหวัดปทุมธานีนี้นะคะ รวมถึงจังหวัดของเราค่ะ เป็นจังหวัดที่เป็นแหล่งผลิตบุคลากรชั้นนำในวงต่อๆไปนะคะ ซึ่งงานมหกรรมวิถีวัฒนธรรมปทุมธานีนี้ค่ะ เราดำเนินการภายใต้นะคะนโยบายภาครัฐบาลโดยท่านเศรษฐาทวี ขอให้ท่านเล่าให้ทราบสักนิดหนึ่งค่ะ
ครับผู้ร่วมแถลงข่าวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นท่านวัฒนธรรมจังหวัดปทุมธานีนะครับ ท่านรองคณบดีในพื้นที่จังหวัดปทุมครับ ก็เรียน ในภาพรวมนะครับ ถึงวัตถุประสงค์ความเป็นมาของการจัดทำโครงการครับ
งานนะคะเราก็ได้ มีกิจกรรมมากมายนะคะในงานที่จะจัดขึ้นนะคะโดย มีกิจกรรมในเรื่องของการแสดงดนตรีปี่พาทย์แล้วก็ตรงนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งกับจังหวัดเราอย่างไรนะคะนอกจากนี้ก็ยังมีการจำหน่ายสินค้าทางวัฒนธรรมนะคะไม่ว่าจะเป็น ซี พอร์ต คือ Cultural Product of Thailand
คือวงปี่พาทย์มอญ นะครับ ถ้าใครไม่ทราบเนี่ยก็ลองไปค้นเพราะว่าประวัติศาสตร์ของปี่พาทย์มอญจุดเริ่มต้นคือปทุมธานีตั้งแต่
ก็กิจกรรมต่างๆนะครับ เราเองสอดคล้องกับยุทธศาสตร์จังหวัดในเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ โดยใช้เรื่องของศิลปวัฒนธรรมนำนะครับ การจัดงานในพื้นที่ต่างๆเนี่ยเราก็พยายามที่จะดูว่าบางอย่างนะครับ เราเชิญชวนคนเข้ามา เราก็พยายามที่จะนำเสนอนะครับ เรามีศูนย์การค้า เรามีมหาวิทยาลัยที่มีหอประชุมต่างๆ มากมาย เราพยายามจัดกิจกรรมบางประเภทนะครับ ในสถานที่ต่างๆ ที่หลากหลาย เพื่อดึงดูดคนต่างจังหวัดโดยเฉพาะกรุงเทพมหานครนะครับ การจัดงานในครั้งนี้มหกรรมวิถีวัฒนธรรมปทุมธานีเราเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบเก้า จนถึงวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนนะครับ ณ ศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์ค รังสิตนะครับ แอนด์สเปล นะครับ วันนี้ก็เชิญชวนพี่น้อง ทุกภูมิภาคไม่ว่าจะเป็นคนไทยต่างชาตินะครับ ได้มาเห็นถึงความศิลปเห็นถึงศิลปวัฒนธรรม อาหารการกินแหล่งท่องเที่ยว นะครับ ของพี่น้องคนปทุมครับ